แบบว่าเราว่างไหมใช่ไหมอ่ะ
อ่าฮะ
ที่แบบว่าเออแล้วหนูก็บอกว่าไม่ไม่ว่างค่ะแล้วมันรู้ไหมมันพูดกับหนูว่าอะไร
ว่า
ไม่ว่างแล้วมึงจะรับทำไมอีสัตว์มันพูดกับหนูอย่างเงี้ยแล้วมันก็วางอ่ะแล้วหนูก็อีเหี้ย
เพื่อนแกล้งเปล่า
อีเหี้ยทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เอาทำอะไรไม่ได้คือด่ากลับไม่ได้มันวางก่อน
อะไรนะ เออแล้วแบบ ไม่ว่างไม่ว่างแล้วมึงจะรับสายทำไมอีสัตว์แบบพูดแบบเหี้ยมากแล้วหนูแบบอีเหี้ยแล้วมันก็วางเลยอ่ะแล้วแบบอีเหี้ยไม่ให้กูด่ากลับเลย
อืม อืม
<laughs> แล้วแล้วอ๋อตอนนั้นอยู่กับป้าเนี่ยแล้วก็นั่งสตันอยู่
อืมกลัวสตันมากกว่าคนเกรียน
เหี้ยแบบมัน เออแบบจะด่ากลับก็ด่าไม่ทันแล้วก็แบบคนเยอะด้วยอีแค่แบบ เออเขาจะมองยังไงวะแล้วแบบ แล้วก็ไม่กล้าบอกใครเลยแล้วก็แบบโดนมันด่าแล้วก็แบบนั่งงงๆอย่างนั้นวะก็แบบ
อืม
อะไร <laughs> แล้วกูทำอะไรได้บ้างแบบ
อืม
เชี่ย
อืม
หนูคิดถึงขั้นจะแบบ ไลน์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะโทรไปแจ้งแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
เหมือนแจ้งที่ที่แบบบริษัทมันโทรมาอย่างเงี้ยแต่หนูคิดในใจอีแค่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยอะแบบโมโหมากอะ
มีแต่เบอร์
แล้วพี่พี่จะทำไง
ไม่ทำอะไรก็ปล่อยมันไปไม่ค่อยสนใจพวกนี้
เฮ้ยแล้วแบบ ไม่ว่างแล้วมึงจะรับทำไมอีสัตว์อ้าวอีเหี้ยเอ้ยโมโหอ่ะพอพอพอเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อง
ไม่แต่มันไม่มีตรรกะอะไรเลยนะเพราะมันก็ไม่ว่างแต่มันก็รับสายได้ เออ
เออแล้วแบบมึงพูดจาอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
เศร้าอ่ะแม่ง
เศร้าอ่ะ
มันเกินไปนะเว้ย
แต่อย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจอะไรแบบนี้หรอกมันไร้สาระ ปวดหัว
เฮ้ยแบบขำขำแต่ก็ในใจก็แม่งแล้วกูทำอะไรได้บ้างวะ
อืมไม่ให้ให้ด่ากลับมั่งเออให้ทำอะไรได้มั่งวะ เออแค่แค่คำๆอะแต่ว่าอืมให้โอกาสได้ด่าบ้างเถอะอะไรเงี้ย
เออ แล้วพูดเร็วมากแบบ มันทำไม การบ้านเยอะมากเลยว่ะเบื่อว่ะ
อืมก็จบนี้ก็ไปทำอะ
ขี้เกียจแล้วอะหมดโปร
หมดโปรหรือหมดไฟ
รู้สึกอยากอยู่เฉยๆ อืม มันไม่ได้ต่อเนื่องอะเนาะ
อ่าแต่ถ้าทำก็คือทำยาวใช่ไหมนิสัยแบบนั้นเหมือนพี่พี่ก็เป็นอย่างนั้น
ใช่แต่แบบ ขี้เกียจแล้วอะ
อืมถ้าขี้เกียจก็ขี้เกียจให้สุด
แม่ฆ่าตาย โอ้ย อยาก เรียนต่อว่ะ
เอาเราไม่ทำงานก่อน
ขี้เกียจ แต่ก็คงต้องทำแหละก็คงไม่เรียนแล้วแหละ
อืม ไม่เรียนหรอกอย่าไปเรียน แต่เรียนก็ดีต่อยอด
เอาอะไรไปต่อยอด
ต่อ
อยากเรียนคณะใหม่เลยอะอยากเรียน ออกแบบที่มันตรงสายกว่าเนี้ย
อันนี้ไม่ตรงอ่ะทำไมเราเลือกเรียนที่นี่อ่ะ ใกล้บ้านหรืออะไร ไม่
ติดแฟนเมื่อก่อนนะ
จำ แต่ว่า
เอ้ยตอนแรกจะไปคลองหกกับเพื่อน
อืม อืม
เอ้ยทีนี้มัน เออไปไงมาไงก็ไม่รู้
อืมสุดท้ายก็เลิกอยู่ดีเอากรรมหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยไม่ได้
อืมไม่มันก็เราต้องมองอนาคตอ่ะนะแต่ว่าถ้าโสดแล้วทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มีแฟนไม่มีพันธะ อยากทำอะไรก็ทำ
อืม
ชิบหายมาสองคนโอ้ อืม นึกว่าแบบใกล้บ้านอะไรเงี้ยเลยมา แต่ว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนนะจากคนติดแฟนมาเป็นคนติดเกมแทน
อืม ก็ เมื่อก่อนก็เล่นด้วยกันไง
เอากรรม
<laughs> ทุกเกมแหละแต่
อืม
มาถึงหมดโปรมั้ง
อืม
ไม่เล่นด้วยกันแล้วเดี๋ยวนี้
เขาไม่ไม่ไม่ซีเรียสไม่ด่าไม่อะไรโอ้ยโดนยิงได้ไงวะ
หึ
อืม ก็เคยเป็นเป็นเหมือนกัน เฮ้ยโอ้โหในบ้านในบ้าน
ก็แบบเออ เล่นใช่ป่ะเออ ได้เล่นด้วยเลย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้แม่งไม่เล่นหาเหวอะไรเลยอ่ะแม่ง
โอ้ยใครอ่ะ
แล้วแบบไปเที่ยวก็ไปเที่ยวไม่ได้
อืมใครอ่ะ
เศร้า
หมายถึงหนูอ่ะ
โอ้ยตาย
หมายถึงหนูเหรอฮัลโหล
ฮะ
หมายถึงหนูเหรอออกไปเที่ยวอะไรกันไม่ได้
โอ้ย ตาย อะไรนะพี่พูดใหม่ดิ
หมายถึงหนูเหรอที่ไปเที่ยวไม่ได้อะไรได้
อืม ก็โควิดอะแล้วปกติเวลาเล่นเกมก็
อืม แต่อยากออกไปเที่ยวมากกว่า
อืมชีวิตมันก็ต้องไปเที่ยวบ้างไงมันก็จะแบบ จะทำงานอยู่แล้วอะเออ
อืม ชีวิตวัยรุ่นหมดแล้ว ข้ามอีกทีก็ชีวิตทำงานแล้ว
ก็เซ็ง
เจอเจอ
รู้นี้นะแบบ ไปอันนี้กับเพื่อนดีกว่า ไปเรียนกับเพื่อนดีกว่า
อืม แฟนมันไม่ได้แบบขนาดนั้น
เศร้า อืม โตขึ้นแล้วมั้ง
เฮ้ยยิงก่อนแท้ๆอะไรวะ อืมโตขึ้นแล้วมีแฟนเป็นผู้ใหญ่ก็จะดีกว่านี้ โอ้โหสไนด้วย เกิน
Enemy sentry gun has been destroyed.
แพ้ละ ตอนกลางวันแบบ
แพ้แล้วได้ยังไงเราแพ้ได้ยังไง
ใช่ไหม
เราไม่ตั้งใจเล่นใช่ไหม
อย่าใช้คำว่าเรา อย่าใช้คำว่าเรามีเธอคนเดียว เจ็บมันยิงมาเมื่อกี้ อ๋อย เยอะจะ
เฮ้ยสุ่มเลยสุ่มไปเลย
เฮ้ยเอาจริงดิ
อย่าไปเครียด
เอาจริงดิ
จริง
มาพูดอย่างนี้สวย
เฮ้ยขี้เกียจ อาจารย์ไม่สอนว่ะแม่งผิดปกติ
อ้าว
หึ
อาจารย์อยาก เรียนกับมัดหรือเปล่าอยากเรียนกับหนูหรือเปล่า โอ้ก็น่าสองดี อืม นั่นแหละ
เหมือนเหมือนเขาสั่งให้เด็กเครียดอะพี่แบบ ไม่มีอาทิตย์ไหนที่แบบ ไม่ต้องทำงานส่งเลยอะ
นะ
ก็คือ ก็คือแบบอาทิตย์นี้มาเจอกันเอ้ยแม็กเดี๋ยวแม็กมาด้วยอาทิตย์นี้เจออาทิตย์นี้เจอกันก็ต้องมีงานมานำเสนออาทิตย์นี้เจอกันก็ต้องมีความคืบหน้ามานำเสนออาทิตย์นี้เจอกันก็ต้องอันนู้นอันนี้ไอ้เหี้ยโปรเจกต์กูก็ยังไม่ได้ทำมึงจะอะไรนักหนาวะแม่งแบบ
นะ อืม
แล้วให้แบบให้ผลิตอะไรขึ้นมาจริงๆแล้วแบบ ให้ให้แบบให้เอาเวลาไปทำโปรเจกต์ดีกว่าไหม
เออ
อาจารย์อาจารย์ให้แบบ เอาแบบวิชาให้มันไปต่อยอดที่ทำโปรเจกต์ได้ดีกว่าให้มาแบบว่า ทำผลิตภัณฑ์ อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วแบบ
แล้วอาจารย์คนเดียวกันปะล่ะ
ไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์อะเอ้ยโปรเจกต์อะ
อาจารย์นี่คนนี้คนเดียวคนเดียวกับโปรเจกต์ไหม
อะไรนะ
อาจารย์อาจารย์คนเดียวกับโปรเจกต์ไหมหรือว่าอาจารย์แยกไปเลยแยกแยกแยกคนเลย ก็คืออาจารย์สอนโปรเจกต์ก็อีกคนหนึ่งอ๋อรวม
รวม โปรเจกต์ก็คือ ทั้งคณะ
อืม ทำอย่างนี้มาทุกปีแหละมั้ง
แล้วแบบ เออแล้วแบบจาน
อืมคงคิดว่าแบบเด็กรุ่นก่อนก็ทำได้อะไรเงี้ย
เขายุคเนี้ย ไม่ รุ่นรุ่นนี้คือเขาปรับหลักสูตรเว้ย
ถูกแล้ว
ให้แบบว่า เขาไปเขาไปดูงานของไอ้อันนี้มา ของอะไรวะสวนสุนันทามาเว้ยแล้วทีเนี้ยเขามาปรับหลักสูตรใหม่อ่ะ
เออ อ่าฮะ
แล้วแบบเขาเอาจริงจังอ่ะแล้วทุกวิชาในแผนกก็คือเขาจริงจังอ่ะพี่แล้วแบบ โอ้โห
เกิน
หนูโมโหว่ะหนูเกลียดบ่นละ
อืมแทนที่แบบ จะให้เหมือนเดิมเหมือนปีก่อนๆอะ แต่ว่านั่นแหละ
เออแล้วแบบหนักกว่าแบบ
เปลี่ยนหลักสูตรตลอด
Targets in sight.
อ้าวจิ๊บให้
Get down, sniper!
อ้าวเน็ตแป๊บนึงเน็ตเน็ตหลุดเน็ตหลุดเมื่อกี้
Get down, sniper! Smoke out. Cover me! Target down!
ฮัลโหล เอ้า ฮัลโหล
Contact with enemy.
เออ เน็ตหลุด
ได้ยิน
อ๋อได้ยินเหรอ
หนูพูดตั้งนานแหละ
ไม่เมื่อกี้เน็ตพี่หลุดแล้วมันสัญญาณมันตัด อืม
เดี๋ยวหนูจะ เคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วก็ เหลือวิจัย
อือฮึ
ค่อยว่ากัน
ได้ได้ได้
เอาแบบให้เหลือตัวเดียวอะเออแบบสมมติแม่งไม่จบจริงๆอะ เราก็แบบมาทำก็ได้เพราะว่า มันจะมี ไอ้ช่วงซัมเมอร์ที่หนูไปฝึกงานใช่ปะ
อือฮึ
ฮัลโหล
อ่าซัมเมอร์ที่น่าสนใจ
หนูไปหนูลงไปเฉยๆหนูไปฝึกงานเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ลงวิชาไป
Killer drone inbound.
อ้าว แล้วลงวิชาไปแล้ว
มัน
กลัวเหนื่อยอะไรเงี้ย
อ่ะไม่หนูยังสอบประกันอังกฤษไม่ผ่านเพราะว่าหนูเทียบเทียบโอนมาใช่ป่ะแล้วไม่รู้ว่าระบบมหาลัยมันต้องมีสอบประกันอังกฤษสอบประกันคอม แล้วทีนี้มัน
อือฮึ
ไม่ทันอ่ะก็คือเทียบโอนมาไง
อ่าฮะ แต่เทียบโอนมัน
อ่าแล้วทีนี้แบบ
กว่าเพื่อนนะทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อะไรนะ
เทียบโอนมันน่าจะรัดมากกว่าเพื่อนนะ
Contact with enemy. Get down! Sniper!
จริงๆไม่น่าได้ฝึกงานด้วยซ้ำ
Contact with enemy!
ของของของหกอ่ะ
อือฮึ
ไม่ต้องฝึกงานนะเทียบได้เลย
อืมแต่ว่าเราก็ได้ประสบการณ์อะไม่ทันแล้วแหละพูดไปก็เท่านั้นแหละ เราผ่านมาแล้ว
แต่หนูภูมิดีใจที่หนูได้ไปฝึกใหม่อ่ะ
อืม
ใช่แก เราจะไม่พูดเรื่องจริงจังกันแล้ว
โอ้ยแพ้อีกแหละ
เอาใหม่เอาใหม่แม็กมาแม็กมาเดี๋ยวทักหาแม็กก่อน
แม็กแม็กมาคือชนะใช่ไหม แม็กมานี่ที่แปลว่าน้ำสีแดงๆใช่ไหม
อันนั้นแม็กมา
เฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยแอบฟังเหรอเบน
นั่งใกล้ๆขนาดนี้ไม่ได้ยินก็บ้าแล้วพี่
จะไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ โอ้โห